สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่หน่วยที่ 9 นะคะ จะเป็นเรื่องของการเขียนรายงานเชิงวิชาการ แล้วก็เรื่องการเขียนโครงการ แต่ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อน 2 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ทำยากมากในวัยเรานะฮะ ในวัยเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะฉะนั้นจะไม่ขอลงรายละเอียด อะไรเยอะ เพียงแต่จะอธิบายแล้วให้ ทำข้อสอบ ให้ได้ก็พอเนาะ เอาชิวๆ เอาแค่ทำข้อสอบได้ก็พอ ตอนนี้อยู่ที่หน้า 160 นะคะ ตอนนี้อยู่หน้า 160 เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อแรก เป็นเรื่องของการเขียนรายงานเชิงวิชาการ นะฮะ ไอ้การเขียนอันเนี้ยมันมีความสำคัญมากในระดับ อุดมศึกษา นะฮะ ที่จริงในระดับเรามันก็สำคัญนั่นแหละ แต่ถ้าจะไปเขียนงานเชิงวิชาการจริงๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับเรานะฮะ อาจจะไปเจอในตอนระดับมหาวิทยาลัยหรือในระดับปวส.ขึ้นไปเนาะ การเขียนรายงานเชิงวิชาการเนี่ยก็คือเป็นการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเชิงวิชาการในเรื่อง วิชาเอกของเราประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง มันจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการ กลั่นกรองความคิดของเราให้เรามีการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเป็นระบบแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ อีกทั้งยังจะช่วยให้เราเกิดการคิดวิเคราะห์ ในงานของเรานะฮะ ทีนี้มาดูในหน้า 160 ครึ่งหน้าข้างล่าง ในเรื่องของความหมายนะฮะ ในเรื่องของความหมายของการเขียนรายงานเชิงวิชาการก็คือการเขียนเรียบเรียง ข้อมูลที่เราได้ไปศึกษาค้นคว้ามา เรื่องใดเรื่องหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะฮะ เราอาจจะค้นคว้าจากหนังสือการสำรวจการสัมภาษณ์ หรือในโลกอินเทอร์เน็ต นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะค้นคว้าจากหนังสือ หรือไม่ก็นั่นแหละสำรวจสัมภาษณ์นะฮะ ใช้ภาษาอย่างเป็นทางการ คนเขียนก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูล จัดรวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลประมวลผล แล้วก็นำเสนอให้น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้อ่าน นะฮะ ทีนี้เอาเนื้อหาที่ครูจะพูดตรงนี้ไปกากบาทข้อ1 ในหน้า 172 นะฮะ ข้อ 1 ในหน้า 172 ทีนี้จะบอกว่าการเขียนรายงานเชิงวิชาการอ่ะ คนเขียน ก็จะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ครบถ้วนมีรายละเอียดชัดเจนสำคัญ จะต้องมีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือนะคะแหล่งอ้างอิงของข้อมูลที่นำมาเขียน รายงานเชิงวิชาการนะฮะ มันก็ควรจะเป็นหนังสือ มันก็ควรจะเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มีอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเลยก็คือการสรุปเอาเอง สรุปเอาเองในที่นี้หมายความว่าไม่มีแก่นไม่มีสารไม่มีหลักการ คิดเองเออเอง อย่างเงี้ยไม่ได้อันตรายนะคะ เอาไปการในข้อ1เนาะอ่ะทีนี้อันต่อไปไปดูองค์ประกอบของการเขียนรายงานเชิงวิชาการ ในหนังสือบอกว่าองค์ประกอบมันมีอยู่หลักๆอยู่3ส่วนนะฮะ อันแรกก็ส่วนตอนต้นหรือส่วนนำตอนนี้อยู่ในหน้า161ต้องขอโทษทีครูลืมเอาตัวอย่างลงไว้ให้นะฮะ อยู่ในหน้า161นะฮะ รายละเอียดหนูก็ดูเอาปกนอกใบรองปกปกในคำนำสารบัญ เดี๋ยวถ้าเปิดเทอมมาจริงๆเจอกันเดี๋ยวเอาเล่มจริงๆให้ดู นะคะว่ารูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะอ่ะส่วนเนื้อเรื่องก็จะมีบทนำเนื้อเรื่องมีสรุปอันนี้พูดลอยลมมาก นะฮะพูดลอยลมมากขอไปเลยก็แล้วกันเอาแค่เฉพาะที่จะไปทำข้อสอบได้ในท้ายหน่วยนะคะต่อไปหน้า162ในหน้า162ส่วนท้าย หรือส่วนประกอบตอนท้ายนะฮะ 3.1 เดี๋ยวเตรียมกาข้อ3 3.1 เดี๋ยวเตรียมกาข้อ3การเขียนรายงาน มันจะต้องมีการอ้างอิงหรือบรรณานุกรม การอ้างอิงการเขียนอ้างอิงหรือการเขียนบรรณานุกรมก็คือการให้เครดิตของหนังสือที่เราไปค้นคว้าที่เราไปอ่านที่เราไปคัดลอกข้อความเขามาบางส่วน อันนี้เรียกว่าการอ้างอิงหรือบรรณานุกรมซึ่งตรงนี้เอาจริงๆมันมีหลักต่อไปอีกแบบไหนเรียกอ้างอิงแบบไหนเรียกบรรณานุกรมนะฮะอ่ะทีนี้ เอาไปกากบาทในข้อ3ห้ามไปคัดลอกข้อความของคนอื่นมาแล้วไม่ให้เครดิตเขา ก็คือไปเอาเนื้อหาของเขามาเป็นข้อมูลในการทำรายงานสมมุติไปคัดลอกเขามาส่วนหนึ่งเอามาใส่ไว้ในรายงานปึ้ม แต่ไม่ใส่บรรณานุกรมไม่ให้เครดิตอันนี้ถือว่าผิดมาก อันนี้เรียกว่าเป็นการละเมิดงานของคนอื่น เป็นการละเมิดงานของคนอื่นเขาอีกกากบาทในข้อ3ได้เลยนะคะเราห้ามคัดลอก อย่าพูดว่าห้ามคัดลอกคัดลอกงานคนอื่นได้เอามาเป็นส่วนๆแต่ต้องใส่บรรณานุกรมไม่ใส่บรรณานุกรมไม่ได้นะคะอันดับต่อไปคือภาคผนวกภาคผนวกเตรียมกากบาทข้อ5นะคะภาคผนวกคือส่วนเสริมเฉยๆที่จะทำให้ข้อมูลมันมีความสมบูรณ์มากขึ้น นะคะแต่ไม่ใช่เนื้อหาโดยตรง เพียงแต่จะเสริมให้เห็นว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นนะ สมมุติทำ รายงาน เกี่ยวกับ อาหารพื้นบ้าน ภาคผนวกอาจจะใส่อุปกรณ์ ภาพอุปกรณ์ วัสดุที่ใช้ในการประกอบอาหารแต่ละอย่าง อย่างเงี้ย ก็ใส่ไปได้นะฮะหรือจะเป็นภาพอาหารต่างๆอย่างเงี้ยก็ใส่ไปได้หรือภาคผนวกจะเป็น ประวัติของคนที่เราไปสัมภาษณ์ รูปของคนที่เราไปสัมภาษณ์แบบนี้นะฮะได้ ทีนี้ครูจะบอกว่าภาคผนวก มันจะมีหรือมันจะไม่มีก็ได้ ไม่ใช่ส่วนบังคับ เอาไปกากบาทในข้อ 5 นะคะ ภาคผนวกจะมีหรือไม่มีก็ได้ มันไม่ใช่ส่วนบังคับนะฮะ ทีนี้ ไปหน้า 163 เดี๋ยวจะเปิดหน้าจอที่เป็น โอ๊ย เดี๋ยวจะเปิดหน้าจอที่เป็น ในหน้า 163 ให้ดู ในหน้า 163 หนูสามารถเอาไปตอบคำถามข้อ 4 ได้นะคะ ในหน้า 163 อ่ะ อันนี้ เห็นไหมว่าการเขียน เอาจริงๆต้องบอกก่อนการเขียนอ้างอิงอ่ะ มันมีเยอะมาก มันลงรายละเอียดจริงๆอ่ะ มันเยอะมาก อย่างชื่อผู้แต่ง ถ้าไม่เจอชื่อผู้แต่งทำยังไง ปีที่พิมพ์ ถ้ามันมีมากกว่า ถ้ามันพิมพ์มากกว่า 2 ครั้งขึ้นไป มันเขียนยังไง เมืองที่พิมพ์ สำนักพิมพ์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสำนักพิมพ์ เป็นสำนักพิมพ์ขององค์กรศาสนา หรือเป็นสำนักพิมพ์ของในระบบมหาวิทยาลัย เขาใส่ยังไง อ่ะ ทีนี้หนูมาดู ตรงรายชื่อ ไม่ใช่ขอโทษ ตรงชื่อผู้แต่ง ตรงชื่อผู้แต่ง อันนี้แป๊บหนึ่งนะ ตรงชื่อผู้แต่ง อ่ะ เห็นขีดสีแดงอันนี้ไหม ขีดสีแดงอันนี้หมายความว่า ให้เรา เว้นวรรค เอ้ย <laughs> ให้เราเว้นวรรค ชื่อผู้แต่ง ใส่ชื่อผู้แต่งไป ใส่จุด เว้นวรรคหนึ่งที วงเล็บปีที่พิมพ์ ถ้าพิมพ์ครั้งที่1 ไม่ต้องใส่ปีที่พิมพ์ แต่เขาจะใส่แพทเทิร์นนี้มาให้ ถ้าพิมพ์ครั้งที่2ขึ้นไป ให้ใส่จำนวน ไม่ใช่ ขอโทษ ไม่ใช่ครั้งที่พิมพ์ ที่จริงมันต้องมี จำนวนครั้งที่พิมพ์ อันนี้ขอโทษนะ ปีที่พิมพ์ เราก็ต้องไปหาว่าไอ้หนังสือที่เราหามาพิมพ์ปีอะไร ใส่วงเล็บ ใส่ปีที่พิมพ์ ใส่จุด แล้วก็เว้นวรรค ชื่อหนังสือ ชื่อหนังสือจะทำตัวหนานะ ที่เหลือมันจะไม่หนา จุด เว้นวรรค ครั้งที่พิมพ์ เมื่อกี้ขอโทษ ดูผิดนะฮะ ครั้งที่พิมพ์ ถ้าพิมพ์ครั้งที่1เราไม่ใส่ เราจะใส่ครั้งที่พิมพ์ก็ต่อเมื่อครั้งที่2ขึ้นไป เสร็จใส่จุด เมืองที่พิมพ์ เว้นวรรค เมืองที่พิมพ์มันจะเป็นจังหวัดนะฮะ พอใส่เมืองที่พิมพ์เสร็จ กล้องไม่โฟกัสจ้ะ ใส่ไอ้จุด2จุด โคลอนไหมอะ จำไม่ได้ขอโทษ แล้วก็เว้นวรรคใส่สำนักพิมพ์แล้วก็จุดแล้วก็เสร็จ เอาไปกากบาทในข้อ6นะจ๊ะ มันสามารถไปกากบาทในข้อ6ได้นะฮะ ไปกากบาทในข้อ6ทีนี้กลับมาดูของเราต่อ ข้อ 6 ถามแพทเทิร์นอันนี้เลยกาไปเลยเรียบร้อยนะฮะ มาดูอันนี้ต่อไป มันจะมีขั้นตอนการเขียนไม่ต้องอ่านมันหรอก อ่านไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะพูดกันตรงๆอ่ะไม่ได้อะไรนะฮะ จะทำได้ก็ต่อเมื่อลงมือทำจริงๆอันเนี้ยบอกเลยนะคะอ่ะมาทีนี้มาดูโครงการ ในหน้า165นะคะ ในหน้า165ไปดูที่ความหมาย ความหมายสามารถตอบข้อกากบาทข้อ6ข้อกาข้อ6ที่มันจะอยู่ในหน้า ไปเปิดหาเอา หน้า173นะคะโครงการคือแผนดำเนินกิจกรรมหรือแผนดำเนินงานที่ระบุรายละเอียดต่างๆไว้ชัดเจนมีเป้าหมายชัดเจน นะฮะ มันก็คือแผนกิจกรรมที่มีรายละเอียดชัดเจนกาไปเลยจากข้อ6นะคะกาไปเลยจากข้อ6เรามาดูองค์ประกอบ องค์ประกอบเขาจะมีอยู่12องค์ประกอบ หนูก็ไปดูเอาทีนี้ตรงชื่อโครงการหนูไปกากบาทข้อ9ได้ชื่อโครงการไปกากบาทข้อ9ได้การตั้งชื่อโครงการ ต้องตั้งไม่ต้องภาษาสวิงสวายสวยหรูอะไรนักหนาเป็นภาษาทางการปกติ หลักๆของมัน บอกว่าไปเลยว่าโครงการนี้ทำอะไร โครงการนี้ทำอะไร ลักษณะของกิจกรรมเป็นยังไง นะฮะเช่น อ๋อกากบาทในอันนี้จะกากบาทในข้อ 9นะคะชื่อโครงการที่เหมาะสม กิจกรรมจะทำอะไร จะพัฒนาทักษะ จะส่งเสริมทักษะการใช้โปรแกรม นั่นแหละจะทำอะไร แล้วที่สำคัญ โครงการที่ว่าคุณจะทำอะไรลักษณะกิจกรรมเป็นแบบไหน ที่สำคัญคุณทำกับใคร ข้อไหนที่บอกว่าทำกับใครกาข้อนั้นเพราะมันชัดเจนที่สุดนะฮะเพราะมันชัดเจนที่สุดหน้าถัดไป หน้าถัดไป ครูลืมบอกโครงการก็เป็นอย่างหนึ่งที่เขียนยาก แต่คิดว่าในปวช.2 ถ้าเราได้มาเรียนในห้องเรียนปกติ เราจะได้หัดเขียนมัน นะฮะเราจะได้หัดเขียนมัน เดี๋ยวค่อยไปอธิบายตรงนั้นอีกทีหนึ่งตรงนี้เพื่อทำข้อสอบอย่างเดียวเนาะอ่ะทีนี้เปิดไปหน้า166เปิดไปหน้า166ตรงครูเสริมเติมความรู้ใน PowerPoint ไม่ใส่มาให้ ครูเสริมเติมความรู้หนูสามารถเอาเนื้อหาตรงนี้ไปกากบาทในข้อ8วัตถุประสงค์ของโครงการมันจะขึ้นด้วยคำว่าเพื่อ ทำไปเพื่ออะไรหลักๆการเขียนวัตถุประสงค์จะไม่ใส่วัตถุประสงค์เยอะ ประมาณ 1 2 3 ข้อ ถ้าวัตถุประสงค์เยอะ มันจะทำให้โครงการเราจะต้องวัดผลหลายอย่าง ถ้าวัตถุประสงค์เยอะบางทีมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ มันก็ทำให้โครงการเราแบบ ทำไปแล้วอ่ะ มันไม่บรรลุวัตถุประสงค์ทุกข้อ อย่างเงี้ยมันแลดูเกิดปัญหาเนาะอ่ะ เพราะฉะนั้นโครงการที่ดีไม่ควรมีวัตถุประสงค์เยอะเกินไป วัตถุประสงค์ของโครงการจะขึ้นด้วยคำว่าเพื่อ นะฮะ วัตถุประสงค์ของโครงการจะขึ้นด้วยคำว่าเพื่อ จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า วัตถุประสงค์จะสัมพันธ์กับผลที่คาดว่าจะได้รับ วัตถุประสงค์เพื่ออะไรผลที่คาดว่าจะได้รับต้องได้อันนั้น หลักการดูโครงการว่าคนเขียนโครงการเนี่ยโป๊ะไม่โป๊ะ คือดูตรงนั้นนะฮะทีนี้มีข้อสอบตรงไหนอีกไหม ทีนี้ครูจะอธิบายอันนี้ให้ฟังอีกอันหนึ่ง ในหนังสือยังเป็นการเขียนแผนดำเนินงานที่ไม่ชัดเจน ไม่ใช่ไม่ชัดเจน พูดยังไงดี เป็นการเขียนแผนการดำเนินงานที่มันยัง มันดูขาดหายไปอะนะฮะสำหรับครูคิดว่า อุ๊ยขอโทษ แผนดำเนินงานครูเอาอันนี้มาใส่ ช่องด้านซ้ายขั้นตอนการดำเนินงาน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วแต่คุณดำเนินการยังไงหลักๆเขาประมาณนี้ ทีนี้ระยะเวลาในการดำเนินงานเดี๋ยวครูขออธิบายตรงนี้นิดนึง เราสังเกตเห็นไหมว่าเขาเริ่มที่เดือนตุลาในปีหนึ่ง แล้วมันไปจบที่เดือนกันยาของปีถัดไป อันนี้ยกตัวอย่างปี 62 กับปี 63 เขาเรียกถ้าเกิดการนับแบบนี้เรียกว่าเป็นการนับตามปีงบประมาณจะสังเกตเห็นว่ามันครบ1ปี1ปีครบ12เดือนครบ1ปีแต่ไม่ได้เริ่มที่เดือนมกราคม นะฮะสมมุติปีนี้เป็นปี 2562 และเป็นเดือนตุลา เดือนตุลาจะเป็นเดือนที่เขา ตั้งปีงบประมาณขึ้นมาใหม่ นะฮะตุลาพฤศจิกาธันวา อันนี้เขียนผิดนะเอาเหอะ เห็นปะปี62ตุลาพฤศจิกาธันวาแต่พอไปปี63มันก็จะเป็นเดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาปีงบประมาณอันนี้จะจบที่ปีเดือนกันยาปี2563ถ้าเขาขึ้นปีงบประมาณใหม่ก็จะเริ่มเป็นตุลา64จบที่กันยา65อันนี้จะเขียนตามปีงบประมาณนะคะที่รักนะคะจะเขียนตามปีงบประมาณอ่ะทีนี้ขอพูดไว้เพียงเท่านี้มีกากบาทอีกข้อหนึ่งฟังให้ดีช่วยสุดๆ ข้อ10ก็แล้วกันข้อ10ก็แล้วกัน ฟังจากสิ่งที่ครูพูดแล้วหนูไปกาข้อ10จะบอกว่าการเขียนโครงการเนี่ยหลักๆเลยนะจะทำให้เราเห็นแผนการทำงานทั้งหมดของแต่ละฝ่ายชัดเจนรู้ว่าใครทำอะไรยังไงตรงไหน รู้ว่าใช้เงินเท่าไหร่ รู้ว่าใช้เงินเท่าไหร่ใช้เงินไปในส่วนไหนบ้างมันคือการมองเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นยันจบนะฮะและการเขียนโครงการจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายที่วางไว้เพราะมันคือแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน พอมีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนบรรลุแล้วมันทำให้เรางานเรามีประสิทธิภาพแน่นอน อีกทั้งโครงการจะทำให้ทุกคนมีความเข้าใจตรงกัน และลดความซ้ำซ้อน ความซ้ำซ้อนในที่นี้หมายความว่า รู้แล้วว่าใครทำอะไรค่ะคนทุกคนจะไม่ทำงานซ้ำกัน งานมันจะเดินไปข้างหน้างานจะไม่ย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังนะคะอ่ะโอเค วันนี้ครูจะบอกคำตอบไปก็ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้อนะคะที่เหลือหนูลองไปหาคำตอบเอาเองนะคะ แบบนี้วันนี้ก็ ขอบคุณ PowerPoint จากสำนักพิมพ์ M พันเนาะ ที่ช่วยเอื้อเฟื้อ สื่อต่างๆให้กับเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมทำการบ้านส่งนะคะ เพราะจะสอบปลายภาคแล้ว โอเค สวัสดีทุกคน